สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่าง Pirelli Authorized Distributor by เอ ที วี Thailand ผู้ผลิตยางรถยนต์สัญชาติอิตาลี ผู้นำด้านยางรถยนต์ระดับโลกที่จะคอยสนับสนุนพวกเราตลอดการแข่งขันฟอร์มูล่าวันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นี้ ขอบคุณมากๆครับ และขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Honda ผู้ให้การสนับสนุนพวกเราในคลิปนี้ ขอบคุณครับ การจะก้าวไปสู่ตำแหน่งแชมป์โลกในวงการมอเตอร์สปอร์ต ทุกคนคิดว่านักแข่งควรจะต้องมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างครับ แน่นอนว่าฝีมือคือสิ่งแรกที่แชมป์โลกต้องมี ใจสู้ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ทีมช่างผู้ set up ตัวรถต้องอยู่ในระดับท็อป และก็มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือรถแข่งที่พวกเขาใช้ในการแข่งขันนั่นแหละครับ ที่เป็นกุญแจสำคัญพาไปสู่ความสำเร็จได้ จะเห็นได้จากในช่วงเวลาหนึ่ง ช่วงที่รถแข่งค่ายปีกนก เรปโซฮอนด้าสยายปีกอย่างยิ่งใหญ่ มีส่วนสำคัญที่ทำให้นักบิดมากฝีมืออย่างมาร์คมาเกสคว้าแชมป์โลก MotoGP รุ่นใหญ่มาได้กว่า หก สมัย แต่เมื่อตัวรถที่เคยแรงในอดีต ปัจจุบันมันกลับมีประสิทธิภาพที่ลดต่ำลง ผลงานที่ออกมาก็แสดงให้เห็นอย่างเด่นชัด ว่ารถแข่งคือกุญแจสำคัญที่จะพาไปสู่ตำแหน่งแชมป์โลกได้ และเมื่อเราดูจากทำเนียบแชมป์โลก MotoGP ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักแข่งจากทีมโรงงาน ที่จะมีรถแข่งสเปคล่าสุดให้นักแข่งได้ใช้งาน โดยสิ่งที่ทำให้ทีมโรงงานกับทีมแข่งอิสระแตกต่างกัน ถึงแม้จะใช้รถแข่งสเปคเดียวกัน ก็คือการปรับแต่ง แน่นอนว่าทีมโรงงานถือความได้เปรียบในส่วนนี้ เนื่องจากพวกเขาคือผู้ผลิต จึงทำให้พวกเขาเข้าใจรถแข่งคันนั้นได้ดีกว่าทีมอิสระ แต่ถึงอย่างนั้นไม่ใช่ว่ารถแข่งของทีมอิสระจะไม่สามารถคว้าแชมป์โลกได้นะครับ ทีมอิสระหลาย ๆ ทีมที่สามารถ set up ปรับแต่งตัวรถได้ดีกว่าทีมโรงงาน ก็มีให้เห็นมาโดยตลอด และทีมล่าสุดที่ทำได้ก็คือทีม Pramac Racing พวกเขาส่งมอบรถที่ดีที่สุดให้กับฮอร์เกมาติน แชมป์โลก MotoGP ของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ผู้ที่อยู่กับทีมอิสระแต่ปาดหน้าคว้าแชมป์โลกได้ โดยความสำเร็จของนักแข่งจากทีมอิสระครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ครั้งแรก ยังมีนักแข่งจากทีมอิสระอีกหลายคนที่สามารถคว้าแชมป์โลกเหนือนักแข่งทีมโรงงานได้ วันนี้เราเลยอยากจะพาทุกคนมาดูกันครับ ว่ามีนักแข่งจากทีมอิสระคนไหนบ้างที่สามารถคว้าแชมป์โลกได้ โดยนักแข่งคนแรกที่สามารถทำได้ก็คือตำนานนักบิดอเมริกันอย่างคิงเคนนี่โรเบิร์ตส์แชมป์โลก ห้าร้อย ซีซี สาม สมัย โดยที่แชมป์สมัยแรกของเคนนี่โรเบิร์ตส์คือแชมป์โลกปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ขณะนั้นเขาลงแข่งให้กับทีมอิสระอย่าง Yamaha ยู เอส เอ โดยรถแข่งที่เคนนี่ใช้ในปีนั้นก็คือ Yamaha วาย แซด อาร์ ห้าร้อย เก็บชัยชนะไปได้ทั้งสิ้น สี่ สนามจาก สิบเอ็ด สนามที่ลงแข่ง หยุดสถิติแชมป์เก่าอย่างแบร์รี่ซีลงได้ กลายเป็นนักบิดอเมริกันคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์โลกในรายการระดับ World Grand Prix ได้ หลังจากเคนนี่โรเบิร์ตส์แสดงให้เห็นว่าถึงแม้จะอยู่ในทีมอิสระก็สามารถคว้าแชมป์โลกได้ อีกไม่กี่ปีต่อมา มาโก ลุคคิเนลลี่ และฟรานโก อุนชินี สองนักแข่งจากทีมอิสระก็สามารถคว้าแชมป์โลกได้เช่นกัน โดยปีที่มาโก ลุคคิเนลลี่ทำได้คือปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง มาโก ลุคคิเนลลี่ควบรถแข่ง Suzuki อาร์ จี ห้าร้อย คว้าชัยชนะมาได้ ห้า สนามจาก สิบเอ็ด สนามที่ลงแข่ง คว้าแชมป์สมัยแรกและสมัยเดียวของเขามาได้ ส่วนฟรานโก อุนชินีทำได้ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ควบ Suzuki อาร์ จี ห้าร้อย คว้าชัยชนะมาได้ ห้า สนามจาก สิบเอ็ด สนามเช่นเดียวกัน เป็น สอง ปีที่ทีมแข่งอิสระอย่างกาลิน่าทีม Suzuki ประสบความสำเร็จแบบสุดๆ จากนั้นในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เอ็ดดี้ ลอสัน แชมป์โลก ห้าร้อย ซีซี สี่สมัย โดยที่ก่อนหน้านี้ เอ็ดดี้ คว้าแชมป์โลกมาแล้ว สาม สมัยกับทีมโรงงาน แต่ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เอ็ดดี้ ย้ายมาอยู่กับคานิโมโต ฮอนด้า ทีมอิสระของ Honda ควบรถแข่ง Honda เอ็น เอส อาร์ ห้าร้อย คว้าแชมป์สมัยที่ สี่ เอาชนะเวนเรนี่ แชมป์ สาม สมัยมาได้อย่างหวุดหวิดในปีนั้น โดยการเก็บชัยชนะมาได้ สี่ สนามจาก สิบห้า สนามที่ลงแข่ง ทำคะแนนสะสมรวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบแปด แต้ม ในขณะที่คู่แข่งของเขาอย่างเวนเรนี่ทำคะแนนรวมทั้งสิ้น สองร้อยสิบจุดห้า แต้ม ตอกย้ำถึงความเก่งกาจของเอ็ดดี้ ลอสัน ถึงแม้จะอยู่ในทีมแข่งอิสระ นักแข่งคนต่อมาที่สามารถคว้าแชมป์โลกกับทีมอิสระได้ ก็คือสุดยอดตำนานนักบิดเจ้าของแชมป์โลก เก้า สมัย เดอะด็อกเตอร์ วาเลนติโน รอสซี่นั่นเองครับ โดยในปี สองพันหนึ่ง รอสซี่สร้างแรงสั่นสะเทือนวงการสองล้อ กับการควบ Honda เอ็น เอส อาร์ ห้าร้อย ภายใต้สังกัดทีม Nastro Azzurro Honda คว้าชัยชนะมาได้มากถึง สิบเอ็ด สนามจาก สิบหก สนามที่ลงแข่ง ทำคะแนนทิ้งห่างแม็กเบียงสกี้อันดับที่ สอง มากถึง หนึ่งร้อยหก แต้ม คว้าแชมป์โลกรุ่นใหญ่ได้เป็นครั้งแรก เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าถึงแม้จะลงแข่งภายใต้สังกัดทีมแข่งอิสระก็สามารถคว้าแชมป์โลกได้เหมือนกัน ก่อนที่เวลาจะล่วงเลยมาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ฮอร์เกมาตินสามารถคว้าแชมป์โลกจากการลงแข่งภายใต้สังกัดทีมแข่งอิสระอย่างทีมพีมาพามักเรซิ่งกับผลงานสุดร้อนแรงในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ คว้าชัยชนะใน main race มาได้ สาม สนาม sprint race เจ็ด ครั้ง ขึ้นโพเดียมทั้งหมด สิบสอง ครั้ง เก็บคะแนนสะสมรวมเบียดแชมป์เก่าอย่างเปโก้ ฟรานเชสโก บันยายาที่เป็นนักแข่งจากทีมโรงงานมาได้สำเร็จ และนอกจากแชมป์ครั้งนี้จะเป็นแชมป์สมัยแรกของเขาแล้วฮอร์เกมาตินยังถือเป็นนักแข่งคนแรกนับตั้งแต่เปลี่ยนชื่อรายการแข่งขันมาเป็น MotoGP ที่สามารถคว้าแชมป์กับทีมอิสระได้ ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับสำหรับฮอร์เกมาติน เป็นการทิ้งทวนก่อนจะโบกมือลาดูคาติไปอยู่กับอาพิเลียในปีถัดไปได้อย่างสวยงาม นอกจากนั้นยังมีนักแข่งจากทีมแข่งอิสระอีกหลายคนที่ทำผลงานได้ดีจนขึ้นมาจบในฐานะรองแชมป์ได้ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งคนสำคัญของพ่อหมอวาเลนติโน รอสซี่อย่างเซเต้ กิเบเนาในปี สองพันสาม กับทีมแข่งเทเลโฟนิก้าโมวิสตาฮอนด้าหรือก็คือทีมเกรซินี่ในปัจจุบัน มาโกเมลันดรีในปี สองพันห้า กับทีมโมวิสตาฮอนด้า MotoGP หรือก็คือทีมเกรซินี่เช่นกัน และฟานโกโมบิเลลี่กับทีมแข่งเปโตรนัสยามาฮ่า เอส อาร์ ที ในปี สองพันยี่สิบ และนั่นก็คือนักแข่งและทีมแข่งที่ถึงแม้จะเป็นทีมแข่งอิสระแต่พวกเขาก็สามารถทำมันได้ซึ่งในปัจจุบันกับฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นนักบิดจากทีมรองหลายคนขึ้นมาสู้บนหัวแถวได้ไม่ว่าจะเป็นมาร์คมาเกสแชมป์โลกแปดสมัยที่ลงแข่งภายใต้สังกัดทีมเกรซินี่เลซิ่งเปโดร อคอสตา rookie ตัวแรงที่ลงแข่งขันภายใต้สังกัดทีม Red Bull Gas Gas Tech ทรี ก็สามารถขึ้นมาสู้ทีมโรงงานได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนอกจากรถแข่งจะ set up มาได้อย่างลงตัวแล้วฝีมือนักแข่งก็คือส่วนสำคัญว่าพวกเขาจะสามารถเค้นประสิทธิภาพรถแข่งออกมาได้มากแค่ไหน และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากมีข้อมูลส่วนใดผิดพลาดหรือตกหล่นไปทุกคนสามารถเข้ามาเสริมเพิ่มเติมที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยนะครับ ก่อนจะจากกันไปหากใครที่มองหายางรถยนต์คุณภาพเยี่ยมอย่าลืมนึกถึง Pirelli Authorized Distributor by เอ ที วี Thailand ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยาง Pirelli ที่มีขนาดยางครอบคลุมรถมากที่สุดในประเทศไทยกันนะครับหากท่านใดสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Pirelli Authorized Distributor by เอ ที วี Thailand หรือทาง ไลน์ โอ เอ แอท pirelli ดอท ไทยแลนด์ ได้เลยนะครับ และขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Honda ผู้ให้การสนับสนุนพวกเราในคลิปนี้ขอบคุณครับ เช่นเดิมครับก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราหรือจะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องของเราเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทก็สามารถทำได้นะครับและถ้าหากผู้ใหญ่ใจดีท่านใดต้องการโปรโมทสินค้าหรือต้องการสนับสนุนช่องของเราสามารถติดต่อผ่านช่องทางที่เราใส่ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกับทุกท่านนะครับ สุดท้ายพวกเราขอขอบคุณผู้ชมทุกคนมากๆที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ